สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่น้องแมวเล่าไปเรื่อย ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งตำนานปกรณัมและเรื่องราวสุดพิศวงจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ยุคแห่งเทพเจ้า และวีรบุรุษ สู่ดินแดนกรีกโบราณ เพื่อเปิดเผยเรื่องราวของแพนดอร่าหญิงคนแรกที่ถูกสร้างขึ้น และเป็นผู้ที่นำความทุกข์ยากนานับประการมาสู่มนุษย์ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็นำมาซึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด นั่นคือ ความหวัง ตำนานของแพนดอร่าไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าปรัมปรา แต่มันเป็นอุปมาที่สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของมนุษย์ ความอยากรู้อยากเห็น การตัดสินใจ และผลกระทบจากการกระทำของเรา รวมถึงความสำคัญของความหวังที่ยังคงอยู่แม้ในยามยากลำบาก มันเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมานับพันปี และยังคงเป็นที่ถกเถียงและตีความในแง่มุมต่างๆ แล้วแพนดอร่าคือใคร ทำไมเธอถึงถูกสร้างขึ้น และอะไรอยู่ในหีบที่เธอเปิดออก วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้อย่างละเอียดไปพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับแพนดอร่า เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้กันก่อน ในยุคแรกเริ่ม มนุษย์ยังคงอาศัยอยู่ในความมืดมิดและไร้ความเจริญ พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากความหนาวเย็น และไม่รู้วิธีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น โพรมีธีอุส หนึ่งในเทพไททันผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาและรักมนุษย์ ได้มองเห็นความทุกข์ยากเหล่านี้ เขาเกิดความสงสารอย่างยิ่ง และตัดสินใจที่จะขัดคำสั่งของซูส ราชาแห่งทวยเทพผู้ทรงอำนาจ ซูส ผู้เป็นจอมเผด็จการ มีแนวคิดที่ต้องการควบคุมมนุษย์ไว้ให้อยู่ในความอ่อนแอ และไม่ให้ทัดเทียมกับเทพเจ้า เขาจึงห้ามไม่ให้มนุษย์ได้รับไฟ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรู้ ความเจริญ และอำนาจ โพรมีธีอุสไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ เขาจึงแอบย่องเข้าไปขโมยไฟศักดิ์สิทธิ์จากภูเขาโอลิมปัส และนำมามอบให้กับมนุษย์ ด้วยไฟ มนุษย์ได้เรียนรู้ที่จะสร้างเครื่องมือ ทำอาหาร ให้ความอบอุ่นแก่ตนเอง และพัฒนาอารยธรรมต่างๆ โพรมีธีอุสยังสอนมนุษย์ถึงศิลปะการดำรงชีวิต การเกษตรกรรม และความรู้ต่างๆ ทำให้มนุษย์สามารถอยู่รอดและเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ แต่แน่นอนว่าการกระทำของโพรมีธีอุสนี้ทำให้ซูสโกรธแค้นอย่างสุดขีด ซูสผู้ซึ่งถือว่าตนเองเป็นผู้ปกครองสูงสุด ไม่อาจยอมรับการขัดขืน และมองว่าการให้ไฟแก่มนุษย์ เป็นการกระทำที่ท้าทายอำนาจของเขา ซูสจึงตัดสินใจที่จะลงโทษโพรมีธีอุสอย่างแสนสาหัส โดยการจองจำเขาไว้กับหน้าผา ให้เหยี่ยวมาจิกกินตับของเขาทุกวัน และตับก็จะงอกใหม่ในทุกคืน เป็นการลงโทษที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ซูสไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เขายังต้องการลงโทษมนุษย์ และสร้างความทุกข์ทรมานให้แก่พวกเขา เพื่อเป็นการตอบโต้ที่ได้รับไฟจากโพรมีธีอุส และนี่คือจุดกำเนิดของแพนดอร่า เพื่อเป็นการแก้แค้นมนุษย์และโพรมีธีอุส ซูสถึงสั่งการให้เหล่าเทพเจ้าแห่งโอลิมปัสร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีมาก่อน นั่นคือ หญิงคนแรกของโลก ฮีเฟสทัส เทพแห่งการตีเหล็กและงานหัตถกรรม ผู้เป็นช่างฝีมือเอกของเทพเจ้า ได้รับหน้าที่ปั้นดินเหนียวขึ้นเป็นรูปหญิงสาวที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยมีมา จากนั้นเทพเจ้าแต่ละองค์ก็มอบของขวัญและพรวิเศษให้กับเธอ อาธีนา เทพีแห่งปัญญา มอบความสามารถในการปักผ้า ทอผ้า และทักษะหัตถกรรมต่างๆ อโฟรไดต์เทพีแห่งความรักและความงาม มอบความงดงามอันเป็นเลิศ เสน่ห์เย้ายวนใจ และความปรารถนา เฮอร์มิส เทพผู้สงสาร มอบความสามารถในการพูดจาที่ไพเราะ คารมคมคาย และบุคลิกที่น่าหลงใหล แต่ก็แฝงด้วยความเจ้าเล่ห์ เฮรา เทพีแห่งการแต่งงานและสตรี มอบพรแห่งความอยากรู้อยากเห็น curiosity ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่โศกนาฏกรรมในอนาคต เมื่อเทพเจ้าทุกองค์มอบของขวัญให้เธอแล้ว หญิงผู้นั้นจึงได้รับชื่อว่าแพนดอร่าซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่ได้รับของขวัญทั้งหมด หรือของขวัญทั้งหมด all gifted เธอเป็นหญิงสาวที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน ทั้งรูปร่างหน้าตา สติปัญญา และเสน่ห์ดึงดูดใจ แต่ก็แฝงด้วยจุดอ่อนที่ถูกวางแผนไว้โดยซูส นั่นคือ ความอยากรู้อยากเห็นนั่นเอง นอกจากแพนดอร่าเองแล้ว ซูสยังได้มอบหีบปริศนา พิทอส หรือบางตำนานก็เรียกว่า ไหที่ปิดสนิท และสั่งกำชับแพนดอร่าอย่างเด็ดขาดว่า ห้ามเปิดหีบใบนี้โดยเด็ดขาด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ในหีบนั้นบรรจุด้วยสิ่งเลวร้ายทุกชนิดที่สามารถทำร้ายมนุษย์ได้ ไม่ว่าจะเป็น ความเจ็บป่วย ความชรา ความตาย ความยากจน ความริษยา ความเกลียดชัง ความทุกข์ระทม และความเลวร้ายนานับประการ
ซุสส่งแพนดอร่าลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อมอบให้เป็นของขวัญแก่เอพิมีธีอุส น้องชายของโพรมีธีอุส เอพิมีธีอุสได้รับการเตือนจากโพรมีธีอุสแล้วว่า อย่าได้รับของขวัญใด ๆ จากซุสเป็นอันขาด แต่ด้วยความงามที่เกินห้ามใจของแพนดอร่า เอพิมีธีอุสก็ไม่อาจปฏิเสธเธอได้ เขาแต่งงานกับเธอและนำเธอมาอาศัยอยู่ในบ้านของเขา โดยที่เขาก็ไม่รู้ถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในหีบนั้นเลย แพนดอร่าใช้ชีวิตอยู่กับเอพิมีธีอุสอย่างมีความสุขในตอนแรก แต่ความอยากรู้อยากเห็นของเธอก็เพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ทุกครั้งที่เธอมองเห็นหีบปริศนาที่ถูกปิดผนึกไว้ หัวใจของเธอก็เต้นแรงด้วยความสงสัย เธอสงสัยว่าอะไรอยู่ในหีบที่ถูกสั่งห้ามไม่ให้เปิด และทำไมมันถึงสำคัญนัก เธอพยายามหักห้ามใจแล้ว หักห้ามอีก แต่ในที่สุดก็ทนไม่ไหว วันหนึ่ง ขณะที่เอพิมีธีอุสไม่อยู่บ้าน แพนดอร่าก็ตัดสินใจครั้งสำคัญ เธอเดินเข้าไปใกล้หีบ ใช้มืออันเรียวสวย เปิดฝาหีบออกช้าๆ ทันทีที่ฝาหีบเปิดออก สิ่งเลวร้ายทุกชนิดที่ถูกกักขังไว้ ก็พวยพุ่งออกมา ราวกับพายุที่โหมกระหน่ำ พวกมันแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ทำร้ายมนุษย์ด้วยความทุกข์ทรมานทุกรูปแบบ ทั้งความเจ็บป่วยที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอ ความชราที่พรากเรี่ยวแรงไป ความตายที่นำมาซึ่งการพลัดพราก ความยากจนที่ทำให้ชีวิตลำบาก ความริษยาที่กัดกินหัวใจ และความเกลียดชังที่ทำลายความสัมพันธ์ โลกที่เคยสงบสุขและสวยงาม กลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง และความโกลาหล มนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน แพนดอร่าตกใจและหวาดกลัว เธอพยายามปิดหีบอย่างรวดเร็ว แต่ก็สายเกินไป สิ่งเลวร้ายทั้งหมดได้หลุดออกมาสู่โลกภายนอกแล้ว เธอทรุดตัวลงด้วยความรู้สึกผิดอย่างมหันต์น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอโทษตัวเองที่ต้นเหตุของหายนะครั้งนี้ แต่แล้วเมื่อเธอเหลือบมองลงไปในหีบที่เกือบจะว่างเปล่า สิ่งสุดท้ายที่ยังคงติดค้างอยู่ในก้นหีบนั้นคือเอลปิส ซึ่งแปลว่า ความหวัง ในบางตำนานเล่าว่าแพนดอร่าสามารถปิดหีบได้ทันเวลาทำให้ความหวังไม่หลุดลอยออกไปทั้งหมด และยังคงอยู่เป็นสิ่งสุดท้ายที่หล่อเลี้ยงมนุษย์ ความหวังนี้เองที่กลายเป็นแสงสว่างเล็กๆ ในความมืดมิดที่ปกคลุมโลก มันคือสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์สามารถอดทนต่อความทุกข์ยาก ความเจ็บปวด และความสิ้นหวัง ยังคงมีกำลังใจที่จะต่อสู้และมีชีวิตอยู่ต่อไป แม้จะต้องเผชิญกับสิ่งเลวร้ายมากมาย ตำนานของแพนดอร่าถูกตีความในหลายแง่มุม และยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจจนถึงปัจจุบัน การตีความในเชิงลบ บางคนมองว่าแพนดอร่าเป็นผู้ที่นำความชั่วร้ายมาสู่โลก และเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทรมานทั้งหมดของมนุษย์ การกระทำของเธอคือการฝ่าฝืนคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นตัวอย่างของผลร้ายจากความอยากรู้อยากเห็นที่ไร้การควบคุม
การตีความในเชิงบวก อีกมุมมองหนึ่งมองว่าแพนดอร่าเป็นเพียงเครื่องมือของเทพเจ้า เธอไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร และความอยากรู้อยากเห็นเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมนุษย์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้ทิ้งความหวังไว้กับมนุษยชาติ ซึ่งเป็นของขวัญที่สำคัญที่สุดที่ทำให้มนุษย์สามารถก้าวข้ามผ่านความทุกข์ยากได้ ตำนานแพนดอร่าสะท้อนอะไรถึงเรา ธรรมชาติของมนุษย์ แสดงให้เห็นถึงความอยากรู้อยากเห็น ซึ่งเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของเรา ความอยากรู้นำไปสู่การค้นพบและการเรียนรู้ แต่ก็อาจนำไปสู่หายนะได้หากขาดการยั้งคิด ผลของการกระทำทุกการกระทำของเรามีผลตามมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเล็กๆน้อย หรือการฝ่าฝืนข้อห้าม ความสำคัญของความหวัง นี่คือแก่นสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด แม้ในยามที่โลกเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก ความหวังก็ยังคงเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจ และเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวต่อไป แม้จะต้องเผชิญกับสิ่งเลวร้ายมากมาย ตำนานของแพนดอร่าจึงเป็นตำนานที่ทั้งน่าเศร้าและมีความหวัง มันเตือนใจเราว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และเราอาจต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากมากมาย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ยังคงมีความหวังที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ตราบใดที่เรายังมีความหวัง โลกก็ยังคงมีแสงสว่าง
และนี่คือเรื่องราวของแพนดอร่าหญิงคนแรกที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นโดยเทพเจ้า พร้อมด้วยหีบปริศนาที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของมนุษยชาติไปตลอดกาล เรื่องราวของเธอยังคงเป็นบทเรียนและข้อคิดที่ส่งต่อกันมาถึงปัจจุบัน หวังว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินกับการดำดิ่งสู่โลกแห่งตำนานกรีกโบราณในวันนี้สำหรับตอนหน้าเราจะพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราวลี้ลับจากมุมโลกใด โปรดติดตามได้ในช่องน้องแมวเล่าไปเรื่อย ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ